Toyota Hilux รุ่นปี 2026 คือการพัฒนาขึ้นอีกขั้นของรถกระบะที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุด คันหนึ่งในโลก ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทาน และสมรรถนะออฟโรดที่ยอดเยี่ยม Hilux รุ่นใหม่นี้ยังคงใช้โครงสร้างแบบ LADDERFRAME ที่แข็งแกร่ง แต่มีการปรับปรุงแชสซีและระบบช่วงล่างใหม่ ให้ดียิ่งขึ้นทำให้ขับขี่บนถนนเรียบได้อย่างนุ่มนวลกว่าเดิมพร้อมคงความสามารถลุยทางทุรกันดารอย่างเต็มที่นอกจากนี้โตโยต้ายังเพิ่มระบบความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องรอบคันสำหรับชาวยจอดในที่แคบ ขุมพลังของ Hilux 2026 ยังคงเน้นตอบโจทย์ผู้ใช้ทั่วโลก โดยมีเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงกำลังให้สูงขึ้นประมาณ 210 แรงม้า พร้อมแรงบิดเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับงานบรรทุก และลากจูงได้ดียิ่งกว่าเดิมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะหรือเกียร์ใหม่ 8 จังหวะที่ให้สมดุลระหว่างพลัง และความประหยัดน้ำมันสำหรับบางตลาด ยังคงมีรุ่น 2.4 ลิตรที่ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และอาจมีรุ่นไฮบริดในอนาคต เพื่อตอบสนองมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม และการปล่อยไอเสียที่เข้มงวดขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ Hilux 2026 ยังคงความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิม แต่มีรายละเอียดการออกแบบที่ทันสมัยมากขึ้น เช่น กระจังหน้าทรงใหม่ ไฟหน้าเลดทรงเพรียว และฝากระโปรงที่ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นล้อดีไซน์ใหม่ และสีตัวถังเพิ่มเติม ทำให้ผู้ซื้อสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของตนเองรุ่นสูง จะได้รับกันชนที่ดูสปอร์ตและดุดันขึ้น เพื่อต่อกรในตลาดรถกระบะที่แข่งขันสูง ห้องโดยสารของ Hilux 2026 ก็ยกระดับขึ้นชัดเจน โตโยต้าใส่ จอสัมผัส ขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลที่ปรับแต่งแสดงข้อมูลออฟโรด หรือการลากจูงได้เบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้รองรับการเดินทางระยะไกลได้ดีขึ้น รุ่นสูงสุด มีวัสดุหุ้มหนังพื้นผิวแบบ soft touch และระบบเสียงคุณภาพสูงเทียบเท่า SUV ขนาดกลางโดยผู้โดยสารตอนหลังก็ได้รับพื้นที่วางขาที่มากขึ้น จากการจัดวางภายในใหม่ ด้านความอเนกประสงค์ Hilux ยังคงเป็นผู้นำ ด้วยกระบะท้ายที่เสริมความแข็งแรงรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น มีจุดยึดสัมภาระเพิ่มปลั๊กไฟในกระบะ และอุปกรณ์เสริมอย่างฝาปิดโรลท็อปสำหรับความปลอดภัยความสามารถในการลากจูงคาดว่าจะเกิน 3,400 กิโลกรัม ซึ่งยังคงตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการใช้งานหนักได้อย่างมั่นใจขณะเดียวกันระบบขับเคลื่อน4ล้อก็มี โหมดการขับแบบใหม่ให้เลือกสำหรับทางทรายโคลนและโขดหิน พร้อมดิฟล็อกหลังและมุมไต่ที่ดีขึ้น เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการลุย ด้านความปลอดภัย Toyota ใส่ชุด Toyota Safety Sense มาเป็นมาตรฐาน ในเกรดส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมตรวจจับคนเดินเท้าระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาเพื่อดูแลทั้งผู้ขับขี่ และคนรอบข้างให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Hilux 2026 ยังคงผสานความแข็งแกร่ง และความทนทาน ที่เป็นตำนานเข้ากับเทคโนโลยีความปลอดภัย และความสะดวกสบายที่ผู้ใช้ยุคใหม่ ต้องการไม่ว่าจะใช้เป็นรถทำงานรถครอบครัวหรือรถสำหรับผจญภัย Hilux ยังคงยืนหยัด ในฐานะกระบะที่ไว้ใจได้เสมอ และการอัปเดตครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำว่า Hilux คือหนึ่งในรถกระบะที่ดีที่สุดและน่าเชื่อถือที่สุดในตลาดโลก